นะสมุทรปราการครับคะแนนยี่สิบองศา
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อแม่ที่ทุกท่านครับ
ด้าน แปดนะ เราจะให้เปิดแอร์เลย
วันนี้ อ่าทีมทีมงานอะไร
เปิดแอร์
น้ำไม่อาบมาขาย
ขายยากครับ
ขายยาอยู่
อยู่กลางทางเลยครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศคอนเทนต์ครับวันนี้คอนเทนต์
กลางทางเลยครับ วันนี้ ทีมงานน้ำไม่อาบครับ แต่
ชาวหนึ่งพันห้าร้อยท่านท่านใดอยากจะซื้อนะครับ pre-order กล้วยหญ้าไว้นะครับเดี๋ยวสิบโมงเราไปดำเนินการให้ก็แจ้งเรามาให้เลย
ใครเนาะตั้งตั้งชื่อคลิปให้อะ
ไผน้ำบ่อาบเถอะ
ครับแจ้งเรามาได้เลย
เจ้าไผน้ำบ่อาบ
ไหนทีมงานน้ำไม่อาบเขาว่า
หญ้าสองมัดหนึ่งร้อยคะแนนกล้วยสองหวีร้อยคะแนนแจ้งเรามาให้เลยนะครับผม
เขา ลงเสื้อให้ เนี่ยโอ้โห
Anyone can support in the Facebook
เวลาเล่นยาจน
นะครับ let me know
เละหมดแล้วอะ
we have banana papaya
พอไปอยากไปไปอะไรกับ มะละกอ
ครับ we have banana glass and coconut water ครับ let me know แจ้งเรามาได้เลยครับผมแจ้งเรามาได้เลย
ครับมาดูพี่แซมครับ
นะคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย บาเนน่าอีพ่อ บาเนน่า
พอพยาปอกปอก
papaya ก็มีนะฮะ
ไม่แล้ว
หนาว
สองพัน
จ้า บ้านบ้านเราก็หนาว
แสดงว่า ช่วงนี้วิ่งไกลครับ
พี่แซมไม่เรียก
วิ่ง
เรียกพี่นะพี่
เขาว่าอู้เด็กหลายคนอยู่
พี่แซมก็ไม่ยอมนะ
ช่วงนี้วิ่งสิบสี่โลครับ
ยอมไม่ยอม โอ้พี่แซมโหดมาก ครับคุณแม่วาสนาวันนะกล้วยสองหวีครับผมพี่ เดี๋ยวสิบโมงดำเนินการให้นะครับเดี๋ยวสิบโมงดำเนินการให้
ไปสุดเลยป่ะ เน็ตอืมพอดี
เขาเริ่มเริ่มมาเริ่มมากันเยอะละ ครับเริ่มมากันเยอะแล้ว
สามคน สี่คนห้าคนหกคนเจ็ดคน
ระวังแม่มาพี่หน่อย
ถ่ายรูปได้ครับ คุณนะ
ถ่ายรูปแล้วครับถ่ายรูปแล้ว
คุณนะ
เชิญเลยครับผมเชิญเลย คุณคุณแม่อ่าคุณแม่ นี่อ่านชื่อนี้ รัตติพรนะครับผม นะรัตติพรอะไรก็ได้สองร้อยคะแนนนี
เริ่มเบอร์แล้วเริ่มเบอร์แล้ว
่ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณหลายๆเด้
พ่อค้าพ่อค้าเฮาเริ่มเบอร์แล้วอ่ะซื้อบอกเราเด้อ
อ มีอะไร
พ่อค้าเริ่มเบอร์แล้วครับ
ลูกชายคนโตกับน้องสาวคนเล็กออกงานถูกต้องครับ
อ่านชื่อ ไม่ออก
วันนี้ก็พา สามหนุ่ม มาออกงานนะครับ มา
มาอีกแล้ว
นะคะครบด้วย ขอบคุณครับ บอกว่า
กินไปเรื่อยแล้วกินไปเรื่อยแล้ว รอ
หมดเวลาแล้วโอ้โห คือเหตุงานเป็นกาแท้บ่ทันเบิดคนเลย
ดูกูเลยมันไม่
ครับคุณย่าห้าร้อยให้ทิปฝอนาฬิกาคนละสองร้อยคะแน
ยังยาก
น
ฮะ
อ่าพี่แซมสวัสดีครับนะพี่แซม
กูยังไม่จะเอาไป
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว โอเคเอาเรียนเรียนเรียนขอบคุณคุณแม่
ลินทำหน้าที่ลิน
ทิติรัตน์หน่อยเร็วนะครับจำได้วันนั้นสั่งยาให้หนึ่งปีใช่ไหม จำได้อยู่ ตัดหญ้าให้หนุ่มสุรินทร์ด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะ ขอบคุณไปอย่างสูงครับขอบคุณพูดหลายๆเด้อ
เนี่ยกำลังย่างมาอีก บ่ทันเบิดง่ายดอกคน
นะ
คนแล่นบ่ทันเบิดง่ายดอก
อ่าพี่แซมยกงวงไม่ไหวหญ้ากับกล้วยเต็มมือ เปิดแผงล็อตอยู่ที่นี่ละวิวดี นะครับ สิงเก่ง
เออเอากาง
จับทุกวิญญาณมาเป็นเงินให้เป็นทองได้หมด
กางเต็นท์นะ
ขอบคุณครับ ก็ถ้าเราออกนอกสถานที่นะครับ คนก็ดูเยอะพี่น้องคนดูเยอะ นะแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสของเรา โอกาสขายของมันต้องอาศัยคนดูพี่น้องเนาะขายของคนดู
มาอีกแล้วสามคน
ใช่พี่น้องแต่ตอนไหนคนดูไลน์กัน
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เอหมานเน ครับก็จะเดี๋ยวพัฒนาองค์กร พี่แซมหล่อมากใช่ครับผม อ่ะไม่มีลิ้นเหรอ อ๋อ อ๋อฟาร์มกับหมอ นี่ฟาร์มเออได้ได้ได้
ดินเมื่อวานก็กินหมูกระทะเสร็จแล้วไปหาผู้สาวเด้อครับลิ้นนี่ บ่ธรรมดาเด้อครับ ยามได้มาหาผู้สาวสู้มือเลยเดี๋ยวนี้
ไม่อลินผมรู้ว่าเอ๊ะทำไมอลินมันไม่ขึ้นไปส่วนโอ้อลินอ่านอยู่ ลินมันอ่านอยู่อลินมันอ่านอยู่ เออลินอ่านอยู่
มาแล้วครับ
ให้ลินด้วยเห็นไหมโอ้ยให้ลินด้วยให้ลินด้วยเห็นไหมให้ลินด้วยคุณแม่พิจิตรให้ลินด้วยโอ้โห ครับผมเป็นผู้มาก่อนการพี่น้องรู้ล่วงหน้าไงมาก่อนการ ผู้มาก่อนการคือ
เบิ่นใต้ข้อเงินนี่
มาก่อนการ
ได้จะบิเกิดเลยก็
เราสามารถเดาอนาคตล่วงหน้าได้ไง
เกิดเปลี่ยนจุ่ม
โคตรเก่ง
วัวเป็นอีก
เกินปิดหูสุกลังก็หู
คุณพี่ให้ลินด้วยครับผมให้ลินด้วย
เออเกิดเปลี่ยน วัวปืนสั่งกระตักตึก
สุนโคเนาะ
อาทาน ลูกลูกลูกก็หนึ่งพันนะครับ ลูกละพันนะครับ
เอ้าไหนว่าหมดเวลาแล้ว
ยังไง จะกลวดบ่จะกลวด
หมดเวลาแล้วไปทำงานต่อ <laughs> คนยังไม่หมด นักวิ่งมาราธอนยังไม่หมดก็มี
การมาก่อนเพราะการอยู่ที่ซุ้มครับผม เออมาก่อนการอยู่แล้วเพราะการยังไม่ตื่น
<laughs>
ก็กลัวลินน้อยใจเพราะจะอ่านผิด
เหนื่อยไหมครับ
อยากรู้ต้องวิ่งตาม
เอา <laughs> สงั้น
ยังไม่หมดนะครับผมยังไม่หมดรบกวนขอเลขบัญชีด้วยจ้า เอ๊เลขบัญชีผมเหรอ
ไปทางไหนตานยาวเหรอ อ้าวทำไมเสือเงียบแท้เสือนี่เงียบอีหลี
ก็ มันจะขึ้นไหมอ่ะถ้าผมเป็นไปอย่างเงี้ยมันจะขึ้นไหม
มาดู
ขึ้นไหมอ่ะ
สถานที่ขาย ยาครับ
ขึ้นไหมฮะมันไม่ขึ้นอ่ะผมเม้นไปแล้วไม่ขึ้นอ่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เม้นเม้น้แล้วขึ้น
โอ มีการ
เม้นได้ไหม
นั่งดู เดี๋ยวหาเล่นกับเสือดีกว่า
เอ็มรถตู้เก้าเก้าไม่ไม่รถแล้วก็
ฮะ ไหน อ้าว ฉุกเฉินเนาะ รถฉุกเฉิน
เงิน หน้าไทยโต
อู้ อู้ อู้อู้อู้ ลุมเลยลุมเลยเตอ เวลาบตุมบบัน บบายสองวันนี้เอ้า ผมว่าเขา รู้อ๋อไปไม่ไหวแล้วคนหนึ่งโอ้เจ็บขา โอ้สู้จริงครับนี่ สู้จริงไงโอ้ดูขามาดิเขายังมาวิ่งอ่ะ เขา เขามาลงชื่อ <laughs> จะไปส่งยังไม่ให้ไปส่งอีกครับ บอกว่าเหลือเอาอีกสองร้อยเมตรสุดท้ายไหนเนาะ เนี่ย นี่ครับเดินไป โอ้สู้จริงครับ
ศูนย์เจ็ดสองสามห้าห้าสองห้า
ไปทางนี้ว่าไปทางวัดป่าบ่
ห้าห้าสองห้าสี่ ขึ้นแล้วโจ กสิกรศูนย์เจ็ด ห้าห้าห้าสอง
โอ้มีรถขับตามด้วย
มากันตัวนี้เก๋โอ้ยตัวนี้เก๋โอ้ยได้สองวีหนึ่งร้อยมาห้าขวดหนึ่งร้อยยาสองบาทหนึ่งร้อยเอาขอเสียงกรี๊ดหน่อ
โอ้เปลี่ยนวิว เปลี่ยนวิวแล้วครับเขาเปลี่ยนวิวขายผลไม้ครับตอนนี้
ย
จากบักเสือบักสิง
แอบเข้ามาให้กำลังใจ
โอ้ใหม่แล้วสองคน
มาอีกแล้วสองคนมาอีกแล้ว
จบนี่บ่
เพราะเหลือประมาณอีกสิบกว่าคน
ให้ติดบัวลอยหนึ่งร้อย ให้ครูโซ่ป้อนไก่ย่างมื้อแรงเอ๊
ฮะ
ให้ติดบัวลอยหนึ่งร้อยบัวลอยเดินทาง
บัวลอย ให้ครูซบซื้อไก่ย่างมาให้บัวลอย
บริษัทแฝดสยามธนาคารกสิกรไทยศูนย์เจ็ดสองสามห้าสองห้าสี่ นี่
ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้
มันรู้หน้าที่แล้วตอนนี้
ต้องพูดร้อย
ตวัดเกียร
รถเริ่มกูน่ากู
น่าจะใจออเดอร์มาก็ด้วยนะครับ
เราเลยจังหวัดเลยนะ
ผมรถที่ใครเนี่ยรถที่แซม
เดียวจังไซ เราเป็นตัวหน้าที่น่าแสดงวะ
อยากแสดงจีจี
โอ้ เออที่ในที่เราแสดง
จี กเนต
โอ้
นะ
เกิดการต่อยแปดสองคืน
อันนี้ก็คือ
ไทยคนนี้จีรถ
ความรู้สึกเรา
<laughs> มาอีกแล้วครับสามท่านครับ
วันนี้ พันห้าร้อยท่านที่รับชมในวันนี้
โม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 ทำในที่ไทยที่ไทยเส้น
นะครับเย่เย่ผู้จัดการได้ติปยาได้ไก่ย่างแล้ววัน
สิบสี่กิโล
รู้
ปัน
นี้
มันอะไรกี่
ตะสุบะ
ผู้จัดการขอบคุณนะผู้จัดการ
เฮ้ย เนี่ยในในกีฬาเหรอ
น้ำปันตะสุบะ
บัวลอยบัวลอย
แม่
ฮะอะไรนะ
นี่หน่อย
แม่ลานแสดงแล้วปันตะสุบะ
ดีเขาเขาวิญญาณที่ตู้กีฬาตู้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 
บัวลอย
เจนะเจเจนะปันจังเก้า ที่อังกฤษเราวนจังจี
ไม่ใช่บัวลอยวะเนี่ย
ละ ปันเจียงวัดป่าตัวอับบดิง
มาถ่ายเข้าไป
อ๋อกีฬาตู้
นะ สิบสี่กิโลเมตรอ่ะ ปุ๊บ
โอเค
เชื่อนี้
บัวลอยครับผมบัวลอย
นั่นน
อ่ะขอโทษนะ
ตอนมาเลี้ยวซ้ายฮะ
เออผิดธนาคารธนาคารกสิกรครับผม
นะครับ
Good morning Good morning Good morning everyone
โอ้กำลังเดินมาครับ อันนี้ได้ห้ากิโล มั้งนี่โอ้มีป้ายชื่อ
everyone you to support elephant food.
ลำดับที่เท่าไหร่เนาะ
Let me know. We have banana, uh, we have a glass, we have coconut water.
ยังนี่ยังนี่
Banana one hundred point, glass one hundred point, and five coconut water one hundred point.
อ๋ออ๋อทำไมถึงเป็นเลขที่อ๋ออันนี้เป็นกรุ๊ป
Let me know. Can you comment ครับ ได้เลย
ถ่ายรูปได้นะครับลิ้นทำหน้าที่ลิ้น
อาลินลินทำหน้าที่หน่อยเอ้ยเองได้ติ๊บนี้ก็เดินบ่อยเหลือเกินเอ้ย
<laughs> ไอ้บัวลอย
โอ้ยได้ติ๊บก็เดินบ่อยนะบัง เอาเนี่ยบัวลอยบังกล้องเนี่ยได้ติ๊บก็เดินบ่อยนะบัวลอยเนี่ย
<laughs> ได้ค่าไก่ย่างร้อยหนึ่ง
ลอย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  เออ ได้ติ๊บนี่เดินบ่อยมากเลยบัวลอยเนี่ย เด้อพี่น้องเด้อเขาแจกเหรียญให้ช้างถ้าเข้าเส้นชัย
อันนี้อ๋อ
ครับแต่ว่าช้างเราไม่ใช่ช้างใน เอ่อใน ใน
อ๋อ
จาก
มี คน วิ่งไม่ไหวเก็บตังก็มีครับ
ติ๊บนะ ถ้าเข้าไปก็ได้คงได้ติ๊บเยอะเลยแหละ
ผู้เจ้าท่า
แต่ว่าเราไม่ใช่ช้างในสวน
โอ้นานเหลือชุดสุดท้ายมี
น่าจะตามมาครับ
ท้ายสุดท้ายไม่รู้
รถ รถปิดท้าย
เราปิดท้ายแล้ว
ไปอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็มีเรื่องมีราวแล้ว
ปิดขบวน
อยู่ข้างหน้าไม่ไม่ถึงสองสามเดือนมีเรื่องมีราวแล้วนะ
เหลือชุดสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวรอดูชุดสุดท้ายนะครับ
เข้าไปข้างในโอ้โห อากาศจอ
เป็นไรวะไร ร้อนร้อนแล้วไวไรร้อน <laughs>
ครับอยู่เป็นอยู่การอ้าวมาอีกแล้วโอ้โหได้ติ๊บขึ้นมาบ่อยนะลอย ไปลอยไปโอ้ยลอยเดี๋ยวก็พอแล้ว กินอะไรเยอะ
ได้ค่าได้ค่าไก่ย่าง
ตรงนี้ดีแล้ว อยู่ตรงนี้ก็พอได้ทิปอยู่นะครับน้องๆก็พอได้ทิปอยู่ ครับใครที่มาทำงานใครที่ขยันมาแต่เช้า ฮะก็ได้ตรงได้ทิปอยู่นะพี่น้อง ครับโอ้ยนอลอยบ่อทำเพื่อทำเพื่อตูมก็เราก็คิดถึงไอ้ตูมเนาะ ปกติก็จะมีไอ้ลอยกับไอ้ตูมแล้วไม่ได้
ไทยไทยละเอียดว่ะไม่
รักบัวลอยมากๆเลยให้บัวลอยแล้ว
โอ้ขึ้นไปนอนอยู่เทิงหญ้าเลย
ลอยรู้งานว่าลอยไปลอยมา อาการตัวนี้เก๋ ไม่เก๋ ยาสองหวีหนึ่งร้อยมาห้าขวดหนึ่งร้อยยาสองมัดหนึ่งร้อยเอาขอเสียงกรีดหน่อย ลอยไปลอยมา
เหลือชุดสุดท้ายครับ
ใช่คิดถึงลอย
เดี๋ยวกำลังเดินมา
ช้างจอดไปก็รถติดขบวน
ยาง สาวหน้ามน
มีรถปิดขบวนมาแล้วครับ
สาวตก ตกข้างเดียวนะ ชอบขึ้นรถด้วยนะ
ไปทางไหนไปไม่สะดวกครับปิดทางหมดเลยครับตอนนี้
เปิดรถปุ๊บกระโดดขึ้นปั๊บเลย ยายช้างขึ้นหน่อยเร็ว ยายช้างกินหน่อย เออพี่แจงบอกโอ้ยเลยเลยที่มันจะ
มีคนลงชื่อประมาณกี่คนเนาะสามสามพันกว่าไม่ใช่
คน สามพันคน
มาทั่วประเทศเลย
แต่ว่ามาบ่ฮอด
มา ทางภาคกลาง
มา
ก็มี
ประมาณพันเดี๋ยว บวกลบ
พันกว่าสองพันอะสองพันกว่าอยู่
พันบ่ ไม่ไม่เขาจะมีลงลงเอาเสื้อ
ไม่เออ
ลงเอาเสื้อเฉยๆเนี่ย
ที่
เสื้อลงเอาอะไรอย่างเงี้ย
เสื้อ ใช่
ลงเอาเสื้อ
ที่วิ่งสิบสี่โลก็เสื้อต่างหากสี่ต่างหาก
เออลง
วิ่งห้ากิโลก็
ลงเอาเสื้อ
สี่ต่างหาก
เอ็มสั่งกันในเนอะเด็กน้อยอายเด็กน้อยเด็กน้อยวิ่ง
อ๋อโอ้เด็กน้อยที่ไม่ใช่เห็นตั้งแต่เมื่อเช้าว่าเห็นหยอกกันกับกระเทย
วันแอนได้ไหมนะวันแอนวิ่งอ่ะ
โน่อันนี้วิ่งเห็นด้วยเนอะ
อ่ะผู้ชายเห็นหยอกกันกับกระเทยที่
ยายสองมาหนึ่งร้อย
ไลฟ์เมื่อเช้าเนี่ยครับ
ยายสองหวีหนึ่งร้อยฟางห้าขวดหนึ่งร้อย
ไปอยู่ไหนมานี่
เอาขอเสียงกรี๊ดด้วยขอบพระคุณคุณแม่รักพี่พร
โอ้โห หมอพากันอย่างเอาสองพ่อเมียนี่ สองสามีภรรยา ยามไรก็มาก็ไปตั้งขายลอตเตอรี่อีกเด้อ
เดี๋ยวจะมาไปเศร้าไหร่เดี๋ยวเขาก็จะไปใส่ต่อเลย ลอตเตอรี่เขาดิ
<laughs>
อ่ะเสือ เสือเองพร้อมไรยัง ลอตเตอรี่อ่ะ พร้อมเหรอพร้อมเหรอเขาพยักหน้าแล้ว
อ๋อมาแล้ว มาแล้วโอ้เด็กน้อย
โอเคครับผมท่านผู้ชม
เด็กผู้หญิงโอ้น้ำหน้า
หนึ่งเก้าหนึ่งร้อยท่านที่รับชมอยู่ขณะนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไลฟ์พาช้างกลับบ้านก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว stop stop
ให้ช้างไปตัวไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
โย วันที่วันที่ยี่สิบแปดแหละไปไปเอาหวย
เดี๋ยววันนี้ปาล์ม เอาไอ้บัวไปเด้อ ร้านก๋วยเตี๋ยวให้น้องปาล์มเอาพี่บัวไป นะครับร้านก๋วยเตี๋ยว ขอบคุณเอฟ
โอ้
ซี ทุกท่านครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจอกันใหม่ครับผม
ปิดแล้วครับ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสิบโมงเช้าเก่านาฬิกาพี่น้อง
โอ้โห มีอะไรอ่ะ
ขอบพระคุณทุกออเดอร์ขอบพระคุณทุกออเดอร์นะครับ
เอ้ย นึกว่าอ่า เซเว่นเซเว่นเดย์เคซี่
เดี๋ยวก็จะไป ไลฟ์อยู่ที่นู่นแหละ
นักร้องวงเซเว่นเดย์
ร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนครับผมกลับบ้านไปทานข้าวแป๊บหนึ่งพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์
ไม่ไหวปิดท้ายปิดท้าย
ครูใหญ่เหรอสวัสดีครับ มาช้าเขาเลยครูตื่นสาย
ยังมีอีกค่ะยังมีอีก
ฮะ
ไม่ไหวแล้วครับกลับก่อนแล้ว
เห็นรถ
นี่มาแล้วสุดท้ายแล้วนี่
เห็นรถปิดขบวนสุดท้ายไง
สุดท้ายแล้ว
นี่สุดท้ายแล้ว
ไม่ได้ทิปดอก
อย่างแม่นกเส้นมันจังแล้วมันสิยังบ่ได้แล้ว
ต้องต้องไปเก็บทิปอยู่ข้างในถ้าถ้าจะได้ทิปนะ
อืม
ต้องไปเก็บทิปอยู่ข้างใน
เอ อคนคนเบิ่งลานแสดงหลายอยู่
นี่อยู่มัน
แม่น ก็ต้องไปเก็บทิปอยู่ข้างใน
อืม
อีหยังนี่ไล่สดบ่
สวัส สวัสดีครับ อ้าว ไปแล้วครับคอนลินไปแล้ว พาวิ่งด้วยเลย <laughs> สวัสดีครับ กลุ่มไหนวิ่งสิบสี่กิโลใช่ไหมครับ โอ้สิบสี่เค
เอ้ยรูปรูปรูป
<laughs> ชุดสุดท้ายแล้ว ทำไมมาใส่ก็เขาครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเขาถ่ายรูปกับลูกหน่อยหนูจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หนู
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อน